หมูหวาน ไม่เคยทำ ลอง เอาสูตรคนอื่นเข้ามานะมีอบเชยมีพริกไทยดำ นะมี โป๊ยกั๊กนะมาตำให้ละเอียด นะแล้วก็เอามาคลุกเคล้าหมักกับ หมู นะหมูวันนี้ก็เป็นหมู เนื้อตะโพก ละโขลกพอละเอียดนะครับ หั่นหมูเป็นชิ้นบางๆเล็กๆเนี่ยดูซิไม่เคยทำสักที นะลองทำกินดูเองบ้างนะครับ เวลา ซื้อเขากินนี่มันอร่อยเล็ดอร่อย นะครับ เดี๋ยวพิถีพิถันหน่อยหมูเพิ่งละลายน้ำแข็ง นะ บางทีก็ใจร้อน <laughs> ไม่รอให้ละลายดีก็หั่นมั่วไปเลย นะพอมั่วปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นหมูเป็นเศษย่อยๆลง เดี๋ยวเอา มีเครื่องสมุนไพรที่โขลกไว้ นะเอาโรยหน้าเลยครับ เอาไม่หมดหรอก นะ แล้วก็น้ำตาลทราย2ช้อน3ช้อน4ช้อน5ช้อนชา6ช้อนชา7ช้อนชา นะน้ำมันหมูหน่อยนะมีน้ำมันกระเจียวกระเทียมก็ไว้เลยเอานี่แหละ นะครับ นายเองก็ใส่น้ำตาลกันโอ้โหเป็นครึ่งกิโลนะ เค็มๆเกลือนิดนึง นะซอสปรุงรสฝาเขียว เอาสัก2ช้อนก็พอ ซีอิ๊วขาว สัก2ช้อนก่อน อันนี้ลองดูก่อนนะครับรสชาติจะเป็นเช่นใด เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายคลิปเนี่ยจะบอกว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ เนี่ยวันนี้เหอใส่ถุงมือ เนี่ยขยำ เนี่ยขยำให้เข้ากัน เนี่ยหมักด้วย ใบเตย ล้างสะอาดแล้วก็มาพันๆม้วนๆนะเอาหมักรวมไปกับหมูเลย นะเพื่อให้มีกลิ่นหอมใบเตย นะแล้วก็เข้า นะโถแก้ว เนี่ยอัดจนแน่นเลยนะละไม่เป็นไร นะแล้วเข้าตู้เย็นไว้เลยครับ1คืน นะเสร็จแล้วก็
เสร็จ
ซีลให้ดีๆเนี่ยมันล้นเลยนะครับนี่มีคนช่วยแล้ว เข้าตู้เย็น นะแล้วก็เช้ามานะแดดออกจ้าๆดีจังเลยเอากระด้ง ตะแกรง นะนี่เป็นตะแกรงมีรูๆ ทีๆหน่อยนั้นน้ำมันหมูทา เพื่อไม่ให้มันติดนะตะแกรง แล้วก็เอามาวางเรียงยาวๆเลย แล้วแต่ตามชิ้นมันแหละไอ้ที่เศษย่อยก็เอาแปะแปะแปะไว้ข้างๆตรงไหนก็ใส่ลงไปเลย เนี่ยตะกร้าล้างอย่างดีเลยขัดอย่างเอี่ยม เนี่ยไม่พอ นะที่เหลือเดี๋ยวเอา ลงกระทะ ไว้ชิมรสดู นี่ตากแดดไว้ครับ เนี่ยวันนี้แดดจ้าเลยแดดดีจังบ้านนี้ชอบแดด ยิ่งแดดร้อนๆนี่ยิ่งชอบ เพราะบนหลังคาใช้โซลาร์เซลล์ นี่ตากแดดไว้หนึ่งแดดนะ1 วันนะลองเอามาทอดดูนะครับ นะทอดไฟกลางๆโอเคได้แล้วชิมแล้วรู้สึกรสอ่อนไปหน่อยครับ คราวนี้คงไม่อร่อยเท่าไหร่นักนะฮะต่อไปก็คงจะเพิ่มหวานเพิ่มเค็ม